FuzzTV
สนับสนุนโดย @UFAKing188 ฝากเร็วถอนไวบริการ 24 ชั่วโมง
สวัสดีครับผม อยู่กับพวกเรานะครับ ทีมงาน FuzzTV นะครับผมชึบ วันนี้นะครับ เราจะพามาหลอนกันอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะหลอนหรือจะฮานะ
นะฮามากกว่า
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กับสถานที่อีกหนึ่งสถานที่นะครับผม ที่หลอนติดอันดับนะครับ แต่ผมขอเซ็นเซอร์สถานที่ไว้นะครับผมก็เจ้าของก็บอกว่า ไม่ให้ผมบอกชื่อสถานที่นะครับ แต่ผมบอกได้ว่ามันเป็นโรงงานนะครับ มันเป็นโรงงาน ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับผม @ufaking นะครับ188นะครับ @ufaking188 นะครับผมใคร อยาก ได้เงินนะครับ เว็บนี้ไม่มีโกงนะครับผม สมัครใหม่นะครับ300นะครับ รับ400นะครับผม สมัครใหม่นะครับ500รับ700นะครับผม ยังไม่พอนะครับ ยังแนะนำเพื่อนได้อีก 10%นะครับผมมี bonus time นะ อยู่ประมาณ6โมงถึง2ทุ่มใช่ไหมอันนี้ ประมาณ6โมงถึง2ทุ่มนะครับ ที่มี bonus time ด้วย ดูสิ จะไม่ไปเล่นได้เหรอ อย่างนี้ add ไปเลยนะครับผม @USA นะครับ KING นะครับ แล้วก็188นะครับ @USA นะครับ KING นะครับ188นะครับผมตาม add ไลน์นี้เลยนะครับผมวันนี้เรามีเสื้อใหม่ด้วยครับสปอนเซอร์สนับสนุนเรามาไหนหันหลังดิ อันนี้จะเป็นชื่อรายการเรานะครับผมนี่ทางช่อง YouTube นะครับผมโอเค
เออพี่
อย่าลืม add ไปนะครับผม
วัน
อะไรนะ
นั้นเห็นพี่เล่นอะไรวะเว็บอะไรเหรอทำไมได้เงินเยอะจัง
ก็นี่ไง @ufaking188 นะครับ
ไม่ add ไม่ได้แล้ว
@ufaking188 เนี่ย ผมเล่นนะไม่ถึง ชั่วโมง ผมได้ตังค์กลับมาจากต้นทุน300นะ ผมได้คืนมา 3,000 นะ ผมได้คืนมา 3,000เว็บอย่างเงี้ย ไม่สมัครได้เหรอ ที่พี่ส่งสลิปไปพาไปเลี้ยงอะไรนะ
กะลีเหรอ อย่าเอาของจริงมาเล่นๆไปเราไปกันดีกว่า
<laughs> มาโอเคครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีแล้วด้วยนะครับ
@UFAKing188 บริการฝากถอนเร็วบริการ 24 ชั่วโมง
ผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในบ้านร้างแล้วนะ จำคาถาหลวงปู่เข็มได้ปะ
ยังไม่ได้
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง เอ้าหลวงปู่เข็มมา หลวงปู่เข็ม
เพื่ออะไรไป
เพื่อหลวงปู่เข็มเราจะได้ศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้เนี่ย เนี่ย เป็นไงศักดิ์สิทธิ์นะ
ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
ศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ลึกมาก
มากเลย ที่
เสียงดังหน่อยนะครับอยู่ใกล้ถนน
มาแหละว่ะ เราเลย
มีคนอยู่ไหมครับ
ไม่มีขออนุญาตนะครับผมมาถ่ายรายการนะครับ อ๋อเป็นที่เรียบร้อย ห้องฉันดูดิ
เออ
ไปอันนี้ก่อนไปอันนี้ก่อน
ขอไม่ขึ้นชั้นสองนะครับเขาสงวนไว้ สงวนไม่ให้ขึ้น
โอเคอันนี้มันโรงงานอะไร
อ๋อทางตันตัวนี้
โรงงาน ที่
มันห้องเก็บของเหรอ
แล้วมึงพากูมาทำไมเนี่ย ฮะ
โดนอีกแล้ว
มึงพากูมาทำไมเนี่ยไป
ไม่น่ามาเลย
เรา นั่นไว้เราก็ต้อง
มีหลายชั้นด้วย
นี่แหละครับ
อันนั้นก็ตันไหมนะ
โอ้ โหห้องนี้ เนี่ยมันก็จะเข้ามา
เข้าไปเลย
อุ้ยห้องส้วมแล้ว
เครื่องใครเปิดขี้
เออว่ะ
ตะกล้องเปิดขี้ไหมตะกล้อง
ตะกล้องกดที่ป่ะ
อ๋อนี่บันไดที่ห้อง
เฮ้ยหลวงพ่อเข็มมาแล้ว
ร้อน
ไม่
ดีเลย
ร้อน
ว้าว บรรยากาศใช้ได้
เขาให้เราเข้าแต่ชั้นหนึ่งนะเจ้าของใช่ไหม
ถ้าเข้าชั้นสองได้วันเลย
มีห้อง ห้องอะไร มีห้องโถงใหญ่
ห้องโถงเหรอ
ห้องโถง โอ้ย
ห้องโถงมีเขาอะไรสักอย่างเลย
เผาอะไรนี่เสร็จไว้ เผาถ่านจริงเปล่าเนี่ย
ย่างหมูเนี่ย
ไหนลองอีกทีดิ
มันปักไม่ทันไง ไป
ไปเห็นป่ะไปเห็นป่ะ
ชัดแจ๋วนะ เราอะชัดแจ๋วนะ
นี่ ยังมีประตูด้วยเหมือนโดนกูต้องเคาะประตูก่อนนะ
มีคนอยู่ไหมครับ เล่นอะไรเนี่ยโอ้ย
ไปตามมา
อ๋อ อีกเงินตัวไหน
มีกระจกด้วย
ระวังนะ
อะไรอ่ะ
ตกหลุมรัก
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ไอสัตว์เฉียบดูหลุมมันบอกตกหลุมรัก
กระทืบหลุมแม่งทิ้งเลย เฮ้ยข้างใน ไป
ไม่มีแล้วแหละอันนั้นก็เป็นห้อง
ไป
ต่าง
ไป มานี่ไป เราเดินสำรวจกันอ้าวเหี้ยพิธีกรกูหายคนนึง
เดินช้าจังวะ
อ๋อเรามาแบบ safety ไง
คือก่อนแต่ว่าไฟก่อนนะครับ
เอ้าฝนตกฝนตกพี่
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยฝนตก มึงก็เล่นไปทั่ว ก็เล่นไปทั่ว
ฝนตกฝนตกไง
ไป รอไปแล้วเ
อันนี้น่าจะเป็นที่จอดรถ
ที่จอดรถ ที่จอดรถจอดรถอะไรอ่ะ
รถสิบล้อไง โอ้ มอเตอร์ไซค์ก็ตรงนี้
ถึงบารมีหลวงพ่อเค็มกูมาอีกแล้ว
ห้อง
ต้องเดินได้เปล่า
ลำบากสุดๆ
เอ๊ะ เห็นอะไรด้วยไงเนี่ย เห็นอะไรด้วยไงเนี่ย
โอเค
ตรงนู้นนะไอ้เหี้ยกูก็ระแวงหมานะกูก็กลัวหมาไม่มากัดกู
โอ้โหกลัวงูตอนเนี้ย ตรงนี้เหรอ
เฮ้ยไง เก่าไป
เล็ก
ไป
เอาตากล้องเล่นอะไรตากล้องเล่นอะไรเนาะดิ
เล่นไฟหมดแล้ว เรา อ้าวไอ้เหี้ยกล้องแบบ โอ้ย เราลองไปดูอีพิคามตรงนู้นนะ เราลองไปดูอีพิคามตรงนู้นนะ
ไหน
เราลองไปดูอีพิคาม
เอาซาเล้งเหรอ
อีพิคามตรงนี้เลย
เออ
โอ้ยเหี้ยไม้ทิ่มตาตากล้องไอ้สัตว์
มึงโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ เรามาดูอีพิคามตรงนี้ดีกว่า
โอ้โหไม่แบกไม้ให้กูเลย
ต้องอย่างนี้นะ
รู้จักชื่อตัวเองแล้ว
ถือไม้ค่ะ ดูอีพิคามตรงนี้
เฮ้ยอะไรวะพี่แม็ก ผมก็นึกว่าจิ้งจกไอ้เหี้ย
เอางี้ดีกว่าปล่อยกล้าเดินเข้าไปคนเดียวดีกว่า อ่ะกล้าไปดิไปกับกล้องดิ
เอา
พี่ไปรอข้างนอกนะ ฮะพี่ไปรอข้างนอกนะ
โอเคได้ สวัสดีครับ ไม่มีอะไร อะไร ไม่ บ้าเดี๋ยวก็ไม่โอ้ย ไม่ ผมก็ถ่ายคิดเกิน มึงหัดถ่ายไกลๆหน่อย ฝนตกอีกแล้ว มีวันไหนไม่อาบน้ำบ้าง กลับไปแล้วนอน
อาบน้ำแล้วก็ทาแป้งไงไอ้เวนอาบน้ำแล้วก็ทาแป้งไง
เข้าปากไอ้เวร
อันนี้ก็เล่นจังเล่นจังเล่นจัง
เอามาอะแท้แด้แด้ อะแท้แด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 ้ กูเห็นเขาเล่นกันเยอะแยะ
โอ้ยเข้าปาก
สวัสดีครับ
ชุบแป้งทอดเลย
ตอนฉายเนี่ยครับ
ไม่หายเลยนะ ไปที่หนึ่ง เข้าในไหม ตรงประตู
มองไม่เห็นทางซ้ายนั่น
ตากล้องถือเลย
จะเข้าไหมล่ะ
คุยถืออะไรยัง
เขาให้เข้าไหมล่ะ
ฮะ
ประตู
นี่ไงป้อมอยู่ข้างล่างนี่ไง ลองเข้าไปดูดิ
เฮ้ยอย่าเดินบังดีตากล้องมองไม่เห็นเว้ยไม่มีคนช่วย
ช่วยตัวเองดิครับ
แต่กล้องช่วยตัวเองบ่อยไม่ใช่เหรอก็ต้องช่วยตัวเอง
ระวังระวังนะ
จะเข้าได้ ไม่ต้องหาไม่ต้องอยู่เข้า ผิดกลับไปที่เอาทหาร
เหี้ยเอ้ย มาเอากล้องมา เอากล้องมา ว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ผู้ชมดูโอเคครับผมอยู่กับแม็กฟัตนะครับ ระวัง นี่ครับผมกล้องเป็นอย่างนี้ครับ นี่เป็นไง ร้อนไหมล่ะ สุดไหมล่ะ เฮ้ยมีกระถางธูปด้วยเว้ยเฮ้ย
ระวังเหล็กนะพี่เหล็ก
ใช่อย่าฉายไฟเข้ากล้องดิ
มา
บอกว่าทีมงานFuZz TV เรา
ไปสุดตัวเราลำบากขนาดไหนเอาทหาร
ไอ้แม่เย็ด
ไปไหนต่อ
ไม่เหี้ยตัวอะไรอ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวฉายไฟเข้ากล้องเลย
อ่ะถือ
ตากล้องถือครับ ปิดตรงนี้ครับ
อยู่ตรงเดิม เปื้อนอีกแล้ว
โอเคครับผม แล้วครับผมวันนี้นะครับ FuZz TV นะครับพามาโรงงานร้างแล้วแต่เจ้าของให้เข้าแค่ ชั้นแรกนะครับผมเพราะว่าชั้นสองมันอันตรายนะครับ เพราะเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับ เออไม่ใช่ว่าสร้างไม่เสร็จ คือเขาสร้างไม่เสร็จแหละ แล้วมันมีเหตุการณ์ ที่ช่างครับตกลงมาตายครับเขาก็เลยว่าไม่ให้เราขึ้นไปชั้นสองเขา save ความปลอดภัยของเรานะฮะ
เผื่อมีคนจรจัด
ใช่ครับ เขาเลย save ความปลอดภัยของเรา ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกหนึ่งครั้งนะครับ @ufaking นะครับ @ufaking 188นะครับ กล้องซูมเข้ามาดิ ไม่ต้องซูม
เดินเข้ามาเดินเข้ามาถ่ายเดินเข้ามาถ่าย
เดินเข้ามาเดินเข้ามา
เดินเข้าถ่ายของกู
at นะครับ UFAKING นะครับ188นะครับ @UFA นะครับ KING 188นะครับผมอย่าลืม add ด้วยนะครับผม สมัครใหม่นะครับ300รับ400นะครับ500รับ700นะครับ มีโบนัสแนะนำเพื่อนด้วยครับ 10%นะครับผม ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจากยูฟ่าคิงด้วยครับผม วันนี้FuZzTV ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
เอ๊ะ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 
หอยยะ
ไประเบิดควัน
FuZzTV
สนับสนุนโดย @ufaking188 ฝากเร็วถอนไวบริการ 24 ชั่วโมง